สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับ วันนี้เอาพระสวยๆมานะครับ ใครชอบถ้าใครชอบกลีบบัวนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับกลีบบัวใหญ่ สวยมากครับนี่ครับ นี่รอยตัดครับรอยตัด ตรงขอบครับ นี่ครับต้องมีรอยตัดแบบนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะ มีสองข้างครับ ขอบด้านล่างครับ รอยตัดหลวงปู่โต๊ะกลีบบัวใหญ่นะครับ นี่ใต้ฐานครับ สวยๆเลยครับ ด้านหน้าครับจะมีคราบแป้งนะครับ หลวงปู่โต๊ะกลีบบัวใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเนื้อผงเกสรนะครับ ด้านหลังครับ สวยๆเลยครับมีครีบปิ้นออกมาหน่อยๆครับนี่ครับ องค์นี้สวยมากเลยนะครับ องค์นี้ผมเปิดอยู่ที่ 5,000 นะครับพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางครับ แบ่งกันไปใช้นะครับแบ่งปันกันไปนะครับนี่ครับมีครีบปิ้นครับ สวยมากนะครับ 5,000 รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางครับ ครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 โทรมาได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางส่งหน้าบ้านเลยนะครับเนี่ยผมก็ไม่อยากจะจับมากครับเดี๋ยวคราบแป้งจะหลุดหมดครับ นี่ครับขอบมีขอบตัดครับ สวยๆเลยครับ ครับเก่าๆสวยๆเลยครับ พระสวยนะครับเนี่ยถ้าใครชอบแนวนี้หลวงปู่โต๊ะกลีบบัวนี่ ใช้ได้เลยครับเนี่ย ไปเลี่ยมกรอบซะหน่อยครับกรอบทอง โทรได้เลยนะครับ 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับอย่าลืมนะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยครับส่งเก็บเงินปลายทางครับ เก็บเงินปลายทางครับ สนใจก็โทรมาได้เลยครับ ครับกลีบบัวใหญ่ครับหลวงปู่โต๊ะ และเกสรนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ นี่ครับ พระเหมาจากบ้านเพื่อนมานะครับเหมาไม่เหมามา เหมามาหลายองค์ครับ ก็เลยแยกแบ่งออกมาขายครับแต่มันเห็นนะองค์นี้มันสวยดีครับแบ่งปัน กันไปใช้ครับ นี่หลวงปู่โต๊ะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ